มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้
ยังไม่ได้เลือกตั้งเดี๋ยวได้เลือกตั้ง
สวัสดีค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านแล้วก็รวมทั้งอสม แล้วก็ หนูๆน้องๆทุกท่านได้ใจมากเลยค่ะแล้วก็กับพี่น้องบ้านวังสารพีทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่เห็น พี่น้องแล้วก็หนูน้องๆเนี่ยให้ความสำคัญ
ในเนื้อหาสาระนะครับ วันนี้ผมจะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาววังสารพีทั้งหมดนะครับ ที่เห็นความสำคัญเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษของเรา
ยังมาประชุมวันนี้ ความพร้อมใจ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกๆคนไม่ว่าคนแก่และเด็กยังขอให้มีอายุยาวยืนนานแต่กับผมนี่นะครับ
เปิดประชุมครับ
ขอเปิดประชุม
ณ บัดนี้ อยู่บ้านไม่มีภูมิปัญญาจริงๆแล้ว สมัยนี้เด็กไทยคิดผิดหมดเห็นแก่เนี้ยแต่มีภูมิปัญญาที่จะสามารถพัฒนาหมู่บ้านเราบ้านเมืองเราให้ได้ดีได้ดีเยอะมีความรู้อยู่ในสมองเยอะเพราะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ดี ฉะนั้นเราจะต้องมานั่งขบคิดกันว่าถึงแม้เราอยู่ในสังคมเมืองแต่ถามว่าถ้าจาก ยาติดจากสังขะมาได้จากพุน้ำร้อนมาได้แล้วบังเอิญมันไม่ได้ไปอยู่ต่างจังหวัด มันมาทิ้งตุ้ม ในอำเภอเมืองเรา เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะ เห็นอย่างเงี้ยมีโอกาส เพราะวันนี้ถามว่าเด็กที่เรียนดีได้เกรดเฉลี่ยสี่สามกว่า มีโอกาสติดยาเสพติดไหม มีบอกสายหัวไม่มีโอกาส คิดผิดครับ เพราะสิ่งที่ผมเจอมาก็คือทำไมเด็กที่เรียนเกรดเฉลี่ยสามกว่าอยู่ดีๆแล้วติดยาเสพติด เพราะอะไร อ๋อติดเพื่อนไม่รู้ คือเราเป็นหูเป็นตา ช่วยกันสอดส่องดูแลแบงค์นี้มายับเยินครับมายับได้ไงอะกลัวตำรวจจับเคี้ยวแบงค์ละเอียดเลย กาคือรองท้อง ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะยังไงอย่างนี้คนเหล่านี้ก็ถูกจับไปแล้ว คนกินตายคนขายก็ตายสมัยนี้เหมือนกันต่อให้เราเนี่ยปิดป้ายเริ่มเทิมใหญ่ในหมู่บ้าน แต่ถ้าเกิดคนในหมู่บ้านชุมชนมันคิดไม่เป็นเนี่ยเปล่าประโยชน์กับการติดป้ายครั้งนี้เลยเนี่ยดูสภาพมันดิครับ ดูนั่งข้างป้ายนี่น่าเจ็บใจไหมล่ะ อ่ะดูนะมันว่ามันบ้านะเอาก้อนหินขว้างมัน ทำไมมันสลาดล่ะเอากระมังเข้าหัวอ่ะ เออ สุดท้ายเป็นไง นี่ดูไอ้คนนี้ เมื่อก่อนเราบอกว่าคนเสพยาต้องมีรูปร่าง ผอมซูบซีดในหนังสือตำรามีหมดผอมแต่ให้ดูไอ้คนนี้ สูงกว่าหนึ่งหมีควาย ใช้ยาเสพติดนะครับเห็นไหมครับบอกแล้วว่าตัวยาเปลี่ยนไป
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ มาจากไหนลูกโรงเรียนอะไรครับ แต่ทางนี้ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อลืมหันมาทางนี้ ทั้งสองฝั่งมาจากไหนครับ นะครับ ก็ผมเองนะครับขอแนะนำตัวนิดนึงเมื่อกี้ท่านครูตะโมแนะนำไปเลยนะครับ ชื่อสุวิทย์มากแก้วนะครับอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ